เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเล่าว่าเมื่อเริ่มวิ่งหนีจากไฟนั้นก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะรอด บางคนถูกไฟลวก บางคนคิดว่าจะต้องตายตรงนั้น บางคนวิ่งจนหมดแรงแต่ก็คิดว่าต้องพยายามหนีให้พ้น และเมื่อหวนคิดถึงคนที่ไม่รอดมันช่างเป็นเรื่องโหดร้ายอย่างแท้จริงในสถานะที่ตัวเองใช้ชีวิตเป็นนักดับเพลิง ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักดับเพลิง สิบสอง นายต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ตามแนวนี้ พวกเขามีบทบาทที่น่าเศร้าในฤดูกาลเพลิงไหม้ที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การดับเพลิง ไม่มีใครรู้ถึงความเสี่ยงจากอาชีพนี้ได้มากไปกว่ากลุ่มนักกระโดดร่มผจญเพลิงหรือ Smoke Jumper ซึ่งเป็นนักดับเพลิงผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟป่ามากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ฤดูร้อนครั้งนี้กลุ่มนักกระโดดร่มจะได้รับการทดสอบแบบที่ไม่เคยผ่านมาก่อน หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายปี ป่าก็แห้งผากจนแทบจะเป็นเศษไม้ พื้นที่หลายล้านเอเคอร์ที่มีถ้ำซุง บ้านเรือน และแม้แต่เมืองทั้งเมืองก็อาจจะถูกเผาจนสิ้นซากได้ นักกระโดดร่มผจญเพลิง สี่ร้อย คนในสหรัฐ พร้อมที่จะบินขึ้นไปทุกขณะที่ได้รับคำสั่งจากฐานทัพ เช่นที่นี่ในเมืองมิสซู ลารัฐมอนตานา
A lot of large fire activity in Region five, Region six,
มีเหตุเพลิง ไหม้ครั้งใหญ่เกิด
and uh, Region four.
ขึ้นมากมายในเขต ห้า และเขต
Uh,
หก ไม่มีนักกระโดดร่มผจญเพลิงคนใดที่
dry lightning is predicted for this.
เหมือนกัน
As far as jumper-specific requests, as soon as they go out and determine how many people are gonna put on the fire,
มีทั้งช่างไม้และแม่ของ ลูก คนชอบเนื้อและผู้ นับถือศาสนา พุทธ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความรักในธรรมชาติ
there's a good chance that we'll probably have a
เช่นเดียวกับนักผจญเพลิงในเมือง พวกเขาจะคอยปกป้องบริเวณที่อยู่ในแถบนั้น แต่ที่แห่งนี้มีบริเวณกว้างใหญ่ถึง สอง ล้านเอเคอร์ ในฤดูร้อนนี้พวกเขาจึงมีหน้าที่จะต้องป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ ตลอดทั้งปีพวกเขาจะรับโทรศัพท์เรื่องเพลิงไหม้ประมาณ ห้า สายต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นหนึ่งเท่าตัว สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มานานถึง สิบเจ็ด ปี เช่นเวนวิลเลียมส์ ไม่มีอะไรที่จะทำให้นักกระโดดร่มผู้นี้ได้แสดงความสามารถมากเท่ากับฤดูที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นโดยไม่หยุดหย่อน เวนบอกว่าเขาชอบทำงานร่วมกับคนเหล่านี้ เพราะว่ามากไปด้วยอารมณ์ขัน ยิ่งไฟไหม้รุนแรงมากเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งชอบ และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้งานสนุกสนาน
Since midnight last night, we've had uh, over seven hundred new lightning strikes.
นักกระโดดร่มผจญเพลิง สิบหก คนจะเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งไกลออกไป สี่ร้อย กิโลเมตรได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ซอนนี่บอกว่าเมื่อบินไปถึงที่นั่น และมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็ไม่รู้ว่าจะคาดหมายอะไรได้ เขาบอกว่าเมื่อเห็นไฟที่กำลังลามเลียขึ้นไปตามแนวลาดเขา มันช่างดูงดงามซะจริงๆ แต่เมื่อต้องเตรียมพร้อม เขาก็ตระหนักได้ว่ามันช่างเป็นเรื่องที่ร้ายแรง ฟิลบอกว่าชีวิตของพวกเขาอยู่ในกำมือของธรรมชาติ และมันเริ่มจากการกระโดดออกจากเครื่องบิน
Jumpers away. Let's go! Go!
ทุกอย่างที่จำเป็นในการผจญเพลิง นับจากอาหาร น้ำ จนถึงเลื่อยยนต์และถุงนอน ล้วนมาจากทางอากาศ พวกเขาต้องทำงานอย่างรวดเร็ว เพราะลมจากภูเขาที่ไม่คาดเดาได้ อาจจะพัดให้เปลวเพลิงลุกลามไปทั่วทั้งป่า ต่างจากนักดับเพลิงในเมือง นักกระโดดร่มไม่ได้พยายามที่จะดับเพลิง แต่กลับจำกัดบริเวณไม่ให้ลามไปตามต้นไม้และกิ่งก้านที่จำเป็นในการดำรงชีวิต
The fire looks like it might be putting up a little bit more smoke than when you first jumped, but not much.
การขุดแนวไฟล้อมที่เกิดเหตุอาจใช้เวลาสั้นๆเพียงสองชั่วโมง หรืออาจจะนานถึงสองวัน ป่านั้นต้องอาศัยไฟเพื่อช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ในปีที่มีแต่ความเปียกชื้น ไฟจึงถูกปล่อยให้เผาไหม้ แต่ไม่ใช่ในฤดูกาลนี้ นักกระโดดร่มรู้ดีว่าสภาพการที่แห้งจัดย่อมหมายถึงเพลิงขนาดเล็กที่สามารถก่อให้เกิดพายุไฟที่รุนแรงได้ มันคือบทเรียนที่พวกเขาต่างก็เรียนรู้จากเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อน ห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นักกระโดดร่มผจญเพลิง สิบห้า นาย ทิ้งตัวลงไปบนเปลวไฟที่ลุกไหม้อยู่ตามหุบเขามอนตานาที่ลาดชัน พวกเขาไม่รู้ว่ากระแสลมแรงกำลังเคลื่อนตัวมาตามหุบเขาแคบๆริมฝั่งแม่น้ำมิสซูรี และเมื่อกระแสลมแรงพัดกรรโชกเข้ามาในห้วยลึก มันก็ปะทะกับไฟและระเบิดกลายเป็นเปลวเพลิงที่กราดเกรี้ยว ภายในไม่กี่วินาที ไฟที่ลุกโชนสูงกว่า หกสิบ เมตร ก็พุ่งตรงเข้ามาหากลุ่มนักกระโดดร่ม เมื่อบ๊อบแซลลี่วัย สิบเจ็ด ปีและเพื่อนร่วมห้อง คือวอร์รัมซี่มองเห็นไฟ พวกเขาจึงทิ้งเครื่องมือแล้วก็วิ่งหนีไป
Well, the only thing I was thinking about then, and I suppose everybody else was, was getting away from that fire that was right downstairs.
แซล ลี่บอกว่าสิ่งเดียว ที่เขาคิดก็คือ หนี จากไฟที่ลามเข้ามาจากด้านหลัง
It was just a matter of pure survival.
มันเป็นเรื่องของ การเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริง
They wanted to get up and out of here.
ด้วยเสียงคำรามของไฟที่ลุกลามไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิด พวกเขาจึงมุ่งตรงไปที่สันเขา แล้วกระโดดข้ามไปได้ก่อนที่ไฟจะตามมาทัน ทว่านักกระโดดร่มคนอื่นๆ กลับไม่ได้โชคดีเช่นนั้น ชาย สิบสาม คนต้องตายในเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่แมนเกาช มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักกระโดดร่มผจญเพลิง ไม่เคยมีใครได้เห็นไฟลุกลามด้วยความกราดเกรี้ยวถึงเพียงนั้น นักวิทยาศาสตร์เรียกเหตุการณ์ที่แมนเกาชครั้งนี้ว่าการระเบิด เป็นการผนึกกำลังของลม เปลวไฟและเชื้อเพลิงที่ร้อนและรวดเร็วจนกระทั่งไม่มีอะไรจะหนีพ้นเงื้อมือไปได้ มีการประเมินว่าเปลวเพลิงที่แมนเกาชนั้นเผาไหม้พื้นที่ สามพัน เอเคอร์ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น
Well, uh, you know, when you're a seventeen-year-old
แซลลี่บอกว่าในฐานะที่เป็นเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี
boy and uh, you survive something like that,
ที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ แบบนั้นมาได้
you have to ask yourself, why me?
เขามักจะ ถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็น เขา
And uh, I couldn't find an answer.
ซึ่งก็ไม่มีคำ ตอบ และเขาก็ตัดสินใจว่า จะไม่สนใจมันอีกต่อไป
And so I decided that
โดยลืมเลือน
rather than spend a lot of time worrying about it, I just put it out of my mind and went on with my life.
มันไปนานหลาย ปีแล้ว
And I didn't think about it for years.
ความตายของเด็กหนุ่มจำนวนมากทำให้กรมป่าไม้ตื่นตระหนก และนำไปสู่แรงบันดาลใจให้เกิดการทบทวนเรื่องการดับเพลิงครั้งใหญ่ อุปกรณ์ใหม่ๆ เครื่องมือทันสมัย และการฝึกอบรมที่จำเป็นได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์เช่นที่แมนเกาชจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน แต่ในฤดูร้อนครั้งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อนักกระโดดร่มต้องออกไปทำงานท่ามกลางเปลวไฟทั้งวันทั้งคืน พวกเขาจะต้องอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อให้มีชีวิตรอด
Some of the best friends I've ever had.
ทอมกล่าว ว่าเพื่อนที่ร่วมกระโดดร่มมาด้วยกันกว่า ยี่สิบ ปีเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
You know, you put your life on the line for these people, and they put
คนเหล่านี้เสี่ยง ชีวิตเพื่อคุณ
the line for you. So
ในขณะ ที่คุณเอง
you got that trust factor there and that bonding that you don't find in most occupations.
ก็เสี่ยงชีวิตเพื่อเขา ดังนั้นจึงต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจและความผูกพันที่ไม่อาจจะพบได้ในอาชีพอื่นใด เพื่อที่จะทำงานให้ล่วงหน้าไปกว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้ นักกระโดดร่มจึงต้องทำงานร่วมกันตลอดคืน รอดบอกว่าการทำงานกลางคืนนั้นง่ายกว่ามาก เพราะว่าเย็นและก็มีความชื้นสูง ทำให้ไฟสงบลงและทำงานได้มากขึ้น โดยไม่ร้อนแล้วก็เหงื่อไม่ออกมาก และก็ยังทำงานได้มากกว่า และก็รู้สึกดีกว่าด้วย
Two things. You're accomplishing more and you feel better.
นอกจากนี้มันยังเป็นเวลาที่เหมาะสมในการต่อสู้กับไฟด้วยไฟ ฟิลแอนเลนบอกว่าเขากำลังจะเผาต้นไม้เขียวๆบางต้นในแนวไฟ
A fire like this can just sit here all night,
ไฟแบบนี้จะลุกอยู่ทั้งคืน แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสีย
roll around,
หาย
not do much, and then in the morning when the, the winds pick up and the,
และในตอนเช้า เมื่อลมแรงขึ้น และความชื้นสัมผัส
the relative humidity drops, this thing can roll.
ลดลง มันก็จะลุกลาม
So basically,
ดังนั้นถ้าหากว่า
um, if we can burn these green pockets out tonight,
สามารถเผาต้นไม้ เขียวๆพวกนี้ลงได้ภายในคืนนี้ ก็จะมี โอกาสยึด
um, we have a better chance of holding the line tomorrow.
แนวไฟไว้ได้ ในวันพรุ่งนี้หลังจากทำงานมาตลอดคืน พวกเขาก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่เมื่อมีไฟเผาไหม้อยู่หลายร้อยจุด คนเหล่านี้จะต้องทำการต่อสู้กับเปลวเพลิงใหม่ในเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง
Talk to Bernie right there.
เมื่อกลับมายังฐานชื่อของแต่ละคนก็ต้องกลับไปอยู่ในรายชื่อผู้ออกปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงฤดูกาลแห่งความวุ่นวายนี้ ทุกคนจะต้องอยู่ประจำการเสมอ เหลือเวลามีค่าเพียงน้อยนิดสำหรับการพักผ่อนดังนั้นนักกระโดดร่มเช่นเควินตินโรสจึงต้องหาทางพบกับครอบครัวที่ฐานแห่งนี้แทนการกลับบ้าน ภรรยาของเขาบอกว่าเธอรู้สึกอิจฉา เพราะว่าตัวเองก็ต้องการที่จะกระโดดร่มตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อไม่สามารถทำได้ก็เลยแต่งงานกับคนที่อยู่ในอาชีพนี้ แต่การกระโดดนั้นไม่ได้มีแต่การผจญภัยและน่าตื่นเต้นดังเช่นที่เห็นเสมอไป โจเกรบอกว่าพวกเขาต้องเย็บผ้า รีดผ้าแล้วก็ทำความสะอาดเองและเมื่ออยู่ในสนามก็ต้องกินอาหารเท่าที่มี โดยนำเครื่องปรุงรสออกไปด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะเป็นนักกระโดดร่มผจญเพลิงแล้วก็จงใส่ใจกับงานบ้านให้มากกว่านี้ นักกระโดดร่มต้องจัดกระเป๋าเองรวมทั้งชุดที่ใช้ทำงาน แต่พวกเขาก็จะต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นกับอุปกรณ์แม้แต่เพียงชิ้นเดียว แอรอนบอกว่าจะต้องเป็นคนที่กล้าหาญและรักการผจญภัย และเมื่อได้ทำจริงๆแล้วก็รู้สึกได้ถึงอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาทั่วร่าง และก็จะทำให้ติดเป็นนิสัยที่ต้องทำเช่นนั้น ถ้าหากว่าการกระโดดออกจากเครื่องบินยังทำให้นักกระโดดร่มเหล่านี้ตื่นเต้นไม่ได้แล้วก็ การพบกับผู้อาศัยในป่ากลับทำให้พวกเขาตื่นตระหนกมากกว่า สกอตเล่าว่าคู่หูของเขานั้นอยู่ทางซ้ายมือ และทางขวามือเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ซึ่งมาหยุดอยู่ห่างจากตัวเขาประมาณ ยี่สิบสอง เมตร เขามองผ่านต้นไม้ไม่เห็น แต่แล้วก็มองเห็นขนสีดำ แล้วก็มีสีแดงด้วย ซึ่งก็แน่ใจว่ามันต้องเป็นหมี
Take care of yourself, bud. I will.
นักกระโดดร่ม อาจจะวิ่ง
I'll be flying out there tomorrow.
เร็ว แต่ก็ยังไม่ทันกับโทรศัพท์แจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาทำงานจนเกินกำลัง ฐานบินที่มีนักกระโดดร่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน กลับเหลืออยู่เพียงแค่ สาม คนในตอนนี้
They just either have to wait till they get people back in to kill them, or they'll
เวนบอกว่าพวกเขาจะ ต้องรอจนกว่าจะมีคนมา เพิ่ม
drop retardant on them to keep them
หรือว่าเพียงแค่บินไปทิ้งสารเคมีเพื่อชะลอความวุ่นวาย
calm down, or, or they'll lose it. Pretty much behind
ตอนนี้ยังคงไม่สามารถควบคุมไฟไว้ได้ จนกว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีนักกระโดดร่มกลับมาเพิ่มเติม พวกเขาติดอยู่กับภารกิจที่หนักหน่วง เมื่อกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าออกไป อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่งจะเสร็จจากงาน แม้กระทั่งเมื่อเปลวไฟมอดลง กองไฟที่ส่งควันคลุ้งก็จะอบอวลไปอีกหลายวัน
The wind was to pick this up or was to cross the line and start all over
แอรอนบอกว่าถ้าหาก ลมพัดมา หรือว่ามันสามารถข้ามแนวไฟไปได้
conditions, it
ทุกอย่างก็เริ่มต้นได้อีกครั้งหนึ่ง และภายใต้สภาพการที่แห้งเช่นนี้ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ การทำลายจุดที่สุ่มเสี่ยง เป็นงานที่ทำให้เนื้อตัวสกปรกที่เรียกกันว่าการกวาดล้าง
Now when you put the fire dead out. And you use water and dirt and tools, stir it up, kind of like a big stew. And as you can see, it's working.
เมื่อพื้นดินเย็นลง ภารกิจที่หนักหนาและน่ารังเกียจที่สุดก็ยังคงมีอยู่ นั่นคือการสัมผัสไปทั่วทั้งบริเวณด้วยมือเปล่า
You know, you're just getting down in the dirt and your hands and knees and crawling through every inch of it.
โทนี่นาวาโรบอกว่า มันคือการใช้มือกอบดินที่อยู่บนพื้น แล้วก็คลานไป ทั่วทุกตาราง
It's not the most glamorous part of the job, but
นิ้ว มันไม่ใช่หน้าที่ที่ น่าภูมิใจนัก
part of the job that ensures us that we don't have a reburn.
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีไฟปะทุขึ้นอีก
You usually tell by the end of the day who's been working and who hasn't been working. Well, if they're not black and sooty,
และเมื่อสิ้นวันก็จะบอกได้ทันที ว่าใคร
or if their hands are pretty clean, makes for great showering.
ทำงานใคร ไม่ทำเพราะว่าถ้าหากมือไม่ดำและสกปรกหรือมือสะอาดก็แสดงว่าเขาไม่ได้ทำงาน ไม่มีอะไรที่จะกระตุ้นความหิวได้มากเท่ากับการคลานไปทั่วพื้นที่ป่าที่ไหม้เกรียมถึง สองล้านเอเคอร์แน่นอน รายการอาหารวันนี้มีแต่อาหารที่ผสมด้วยขี้เถ้าและผงฝุ่นทั้งสิ้น
God, you know, it's been six years since I've seen you on our birthday. twenty miler in front of us.
พวกเขาอาจบินมาอย่างจุดเกิดเหตุ แต่หลังจากที่ต้องทำงานอย่างหนักมาหลายวัน พวกเขาก็ต้องออกเดินทางหาถนนเส้นที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอาจจะมีระยะห่างออกไปไกลถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร
Carlson, Nemore, Whitkey, Matazori, Castillo, Rhodes, Gray, and Allsworth.
ในช่วงปลายฤดูร้อน กลุ่ม นักกระโดดร่ม
Spotters will be Beck
สามารถพิชิตเปลวเพลิงได้กว่าหนึ่งร้อย
and Mittman.
แห่ง หากว่ายังคงทำได้เช่นนี้ต่อไป กองไฟส่วนใหญ่ก็จะดับลงภายในเวลา สี่ เดือนเท่านั้น มันเป็นฤดูกาลที่ยาวนาน ทุกคนรู้ว่าความเหน็ดเหนื่อยนั้นกำลังลดทอนโอกาสแห่งความปลอดภัย สภาพแห้งแล้งหมายถึงป่าจะร้อนขึ้นและเผาไหม้ได้เร็วกว่าเดิม นักกระโดดร่มเหล่านี้กำลังทิ้งตัวลงสู่ปล่องไม้ขีดไฟที่พร้อมจะลุกได้ทุกเมื่อ เดนิส เลเฟลกล่าวว่าบนเนื้อที่ หนึ่งร้อย เอเคอร์นั้นมีนักกระโดดร่มทำงานอยู่ สิบ คน และพวกเขากระโดดลงมาด้วยความหวังว่าจะมีเจ้าหน้าที่ ยี่สิบ คนที่คอยสนับสนุนการทำงาน แต่แล้วก็พบว่าคนเหล่านั้นไม่ว่าง
Get up there. Got it. Got it? Yep.
ฟิล แอนเลนบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวัง และถ้าหากว่าทุกอย่างร้อน พวกเขาคงจะทำได้เพียงแค่เทสารเคมีเพื่อช่วยชะลอ และหวังให้มีสภาพอากาศที่ดีขึ้นเท่านั้น สารเคมีดับไฟช่วยได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เป็นเหมือนแนวป้องกันไฟที่ยาวหลายร้อยเมตร แต่เมื่อลมกรรโชกแรงขึ้น ทุกอย่างก็ยิ่งกลับเลวร้ายมากขึ้น
So right now we're just trying to snag everything and secure the line better and hold what we got.
เดนิส เก วิงบอกว่า พวกเขา พยายามทำทุกอย่างและรักษาแนวป้องกันไฟไว้ให้ ดีกว่าเดิม
And then if we can feel comfortable with this,
จากนั้น หากรู้สึกว่าวางใจได้ในระดับหนึ่ง
start down.
ก็จะหาทางจัดการให้จบ
And then hopefully try and
ลงเร็วที่สุด
work that way towards the bottom end of this thing.
Yeah, if I can get this one out to the center of the here, which I'm not sure.
ฟิล แอนเลนบอกว่าถ้าหากต้นไม้ต้นใดเกิดลุกไหม้ ลูกไฟก็จะลอยไปติดอีกฝั่งหนึ่ง และเมื่อต้นไม้นอกแนวไฟเกิดลุกไหม้ มันก็จะเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีก เพียงแค่พริบตาเดียว แนวไฟของพวกเขาก็ถูกทำลาย
Man, look at it go. Woo! Come on, let's get out of here.
ทางเลือกเดียวก็คือการหนี ฟิล อัลเลนบอกว่าไฟจะลุกไหม้ไม่ว่าจะมีคุณอยู่ตรงหน้าหรือไม่ และเราก็เพียงแต่หลีกทางปล่อยให้มันทำในสิ่งที่ต้องการ
All right.
การมีสถานที่ปลอดภัยให้หลบหลีกนั้นสร้างความแตกต่างระหว่างความเป็นและความตายได้ดี วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กล้องวิดีโอได้บันทึกเหตุการณ์เพลิงไหม้หย่อมเล็กๆบนยอดเขาในรัฐโคโลราโด สองวันต่อมาไฟนั้นกลับมีขนาดใหญ่ขึ้น สิบ เท่า นักดับเพลิงจำนวนมากรุดไปยังที่เกิดเหตุ รวมทั้งนักกระโดดร่ม สิบหก คน และเจ้าหน้าที่เสี่ยงภัยอีก ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่กระจัดกระจายกันไปทั่วบริเวณลาดเขาเพื่อขุดแนวไฟผ่านท้องทุ่งที่แห้งแล้ง สำหรับนักกระโดดร่มเช่นอีริก ฮิปกี้ มันเป็นไฟธรรมดาจนกระทั่งแนวอากาศเย็นเคลื่อนเข้ามา
Usually that just means a change in winds and,
อีริกบอกว่าตามปกติ มันหมาย ถึงการเปลี่ยน
you know, there's gonna be some changes, you know, so we were looking out for that.
ทิศทางลม และอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
But we had no idea that fifty mile an hour wind was gonna be coming in with that.
แต่เราก็ ไม่รู้เลยว่า ลมที่มีความเร็วแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเคลื่อนเข้ามาด้วย
That was a, something totally unexpected.
เมื่อลมกรรโชกแรง นักดับเพลิงสองกลุ่มที่อยู่ในบริเวณที่อันตรายที่สุดเริ่มจะถอยออกมา
I was gonna go back with the hotshot crew originally.
เควินตินบอกว่าเขากำลังจะ กลับไปกับเจ้า
And I went and looked over the edge where they were at, and
หน้าที่เสี่ยงภัย แต่เมื่อมองกลับ มาก็เห็นว่าไม่มีทางเลือก
then it became, uh,
อื่น
painfully obvious that
ทางเดียว ที่เหลืออยู่ก็
was not gonna be an option.
คือการวิ่งขึ้นไปบน เนิน
Whatever chance we had was gonna be up the hill.
ขณะที่เควินตินโรสและนักกระโดดร่มอีกเจ็ดคนวิ่งตรงขึ้นไปบนเนินสู่เขตปลอดภัย อีริกฮิปกี้และนักดับเพลิงอีกสิบสองคนก็กำลังเคลื่อนตามเข้ามา คือไกลออกไปจากเขต ปลอดภัยเกือบหนึ่งกิโลเมตร
People starting to say, Jesus, you know, look behind us, you know, and you look back and you could see that it jumped all the way to the other side of the,
สู่ยอดของแนวสันเขา อีริกบอกว่าทุกคน เริ่มตะโกนให้หัน หลังไปมอง เมื่อมองไปก็เห็น
of the, the valley we were in.
ว่า
So it's burning on both sides towards us.
ไฟกระโดด ข้ามไปยังอีกด้าน หนึ่งของหุบเขา
And that's when we really started
ไฟจึงลามขึ้นมาหา
moving out.
จากทั้งสองด้าน
When we started
และตอน นั้นเองก็ถึงเวลาที่จะต้องหนีแล้ว
I didn't. I thought for sure I was gonna get burned up, and I just couldn't believe it, you know?
เควินตินบอ กว่าตอนที่วิ่งหนีไปนั้น
I was really worried about my family, my
เ ขาไม่คิดว่าตัวเองจะรอด และต้องตกอยู่ในเปลวเพลิงอย่างแน่นอน
wife and my daughter. And I thought, I can't believe I'm getting burned up.
เขาเป็นกังวล เรื่องภรรยาและบุตรสาว และก็รู้สึกกลัวอย่าง จับใจ
And, it, you know, it wasn't funny. I was really scared.
You know, I, I figured for sure we were gonna make it.
อีริกกลับคิดว่า
I mean, there wasn't any,
เขานั้นต้อง รอด
any doubt that we weren't
แต่เมื่อไฟเริ่มเข้ามาใกล้ มาก
until I kept looking, and it was just getting that much closer, and the roar.
มันก็ดูไม่เหมือน ที่เขาเคยพบเห็นมาก่อน มันเคลื่อนที่เร็วมากจนเหลือเชื่อ
Uh, yeah, it's like nothing I've ever seen before. The, the, the speed at which that moved is incredible.
ภาพถ่ายจากนักกระโดดร่มที่หนีไปเปิดเผยให้เห็นเปลวไฟสูง หกสิบ เมตร ลามเลียขึ้นไปตามเนินเขาด้วยความเร็วกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับผู้ที่อยู่บนเส้นทาง วินาทีในตอนนั้นหมายถึงความเป็นความตาย
We're, you know, right at the, the last four hundred feet,
อีริกเล่าว่าเขาวิ่งอย่างเร็วจน กระทั่งหนีห่างไปจากผู้คนที่อยู่ด้าน
straight up the hill.
หลัง
At that point, I looked back and I'd already,
เหมือนว่า เป็นการใช้สารกระตุ้น
I guess I'd put about ten
ตอนนี้ไฟลามเข้ามาใกล้มาก และทุกอย่างก็เป็น
or twenty or forty feet of distance already between, you know, the people behind me.
สีแดงเพลิง
I don't, I was just on adrenaline or something, I guess. And uh, by that time, it was
อีริกรู้ ว่าไฟอยู่เบื้องหลัง
really getting close. You get that
และเขาก็ถูกแรงระเบิด
column was blocking the sun, so everything's real eerie red.
ผลักลงไปที่พื้น เขาอยู่ห่างจากแนวสันเขา ประมาณไม่กี่เมตร
I felt it coming from behind me, and I halfway jumped and was blown to the ground
แล้วก็ล้มลง ตอนนั้นเองที่เขาถูกไฟลุกไหม้บน ร่างกาย
by uh, some initial blast, I guess.
และที่จุดนั้นเขาได้แต่สงสัยว่า
And I was probably about ten or fifteen feet from the ridgetop, man, and it just threw me to the ground, and that's when I got burnt.
จะเกิด อะไรขึ้นกับคนที่อยู่เบื้องหลัง บ้าง
My hands got burnt, and arms and the backs of my legs and uh, everything. At, at that point, uh, you know, I was starting to wonder, you know, I was going, geez, what happened to the people behind me? And, you know,
นักดับเพลิง สิบสอง นายด้านหลังของเขาเสียชีวิตจากแรงระเบิด บางคนพยายามหลบอยู่ในฟอยล์ ทว่าเมื่อเปลวเพลิงเผาไหม้ที่อุณหภูมิกว่า สองพัน องศา ที่หลบภัยใดๆก็ไม่อาจทานทนได้
And they, uh,
หนึ่งสัปดาห์หลังจากโศกนาฏกรรม
evidently,
นัก กระโดดร่มสอง
this is where they went down.
คน คือซาบิโน อาซูเลตา และเวนวิลเลียม ก็ได้หวนกลับไปยัง แนวไฟในรัฐโคโลราโด
I had no idea that was where they were. Well, I guess, but
Is that what it says on this?
yeah. I'm half curious to go on down and just see where everybody was.
I am too now. I have to. So he made it this far. Look how close.
He almost made it to the top.
นักผจญเพลิงที่เสียชีวิตมีทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชั้นหนึ่ง การฝึกฝนที่ดีที่สุด และความรู้อย่างละเอียดในเรื่องของพฤติกรรมไฟ ทว่าแม้จะมีความก้าวหน้ามากมาย ธรรมชาติก็ยังคงไม่อาจคาดเดาได้ และไร้ความปราณี ดังเช่นเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนในแมงเกาช
The wind knocked this one over. I can't quite. They must not have known who this was for.
สตีฟ นีมอร์บอกว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้เสียสละในหมู่นักผจญเพลิง
Because they weren't doing anything that we all had to do.
แท้ที่ จริงแล้วจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าพวกเขาทำในสิ่งที่ทุกคนต้อง ทำ
The thing stacked up on them, and uh,
แต่โชคร้ายกลับเป็นของพวก เขา
fate thing, and then they paid the price for it.
และมันก็เป็นชะตากรรม
What happened in Colorado shook
สกอตต์เบลแนปกล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐโคโลราโด
Smoke Junkie community. It's, it's something that we thought was impossible.
ทำให้ ประชาคมนักกระโดดร่มผจญเพลิงสั่นคลอน
But because it's such a tough bunch,
มันเป็นสิ่งที่พวกเขาเคยคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็กลับเกิดขึ้น
uh, we're still going, still watching out for each other,
ทุกคนก็ยังคงเฝ้าคอยระวังให้กันและกัน
and we'll, we'll make it through this season and next season and season after that.
และพวก เขาจะต้อง ผ่านพ้นฤดูกาลเช่น นี้ไปทุกๆคราอย่างแน่นอน
เที่ยวได้ทั้งโลก ทั่วจักรวาล ตื่นตาตื่นใจไปกับสารคดีคุณภาพ สำรวจโลกดูฟรีไม่มีรายเดือน พิเศษสมัครวันนี้ที่ Good ที วี